สวัสดีครับพบกับช่างเบียร์อลูมิเนียมนะครับผม วันนี้ผมมาติดตั้งประตูบานเปือยนะครับ ที่พระแท่นนะครับผมคลินิกฟันนะครับ จะเปิดเร็วๆนี้นะครับผมใครมีปัญหาเรื่องฟันเรื่องอะไรลองผ่านมาลองแวะมาดูนะครับ เป็น temper 12 มิลใสนะครับผม ขนาดกว้าง 8 เมตรนะครับ สูง 2 เมตร 50 ประตูบานเดียวนะครับประตูบานสวิง ผมพาเข้าไปดูข้างในกันช่างกำลังเก็บ รายละเอียดนะครับ
ต้องดึงออกเลย ดึงกระดาษ เนี่ยแปะดีไม่เป็นไร ดึงปุ๊บดึงปั๊บ ไอ้นี่ยิง
หลบพี่ก่อนพี่เขาป่ะหลบพี่ก่อน
ซิลิโคนนั่นแหละ เอาทั้งหมดแล้วยาวนี่น็อต จะลุกตรง ข้างใน นั่นแหละ ได้แล้วมึงการแล้วยิงไส้ไปเลย
ขอบ้างไหมก็แดบก็ได้ แดบก็ที่คนไหนยิงง่ายก็ยิงนะ
มีที่ไส้มีที่ไส้
ยิงใส่ก็ยิงใส่ไปข้างล่างไปข้างล่างตรงคิ้วเป็นแดบนะ ครับผมติดต่องาน กระจกอลูมิเนียมนะครับบานเฟียมบานเปือย ประตูสแตนเลสราวกันตกนะครับราวบันได ประตูม้วนนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ 0925704252 สอบถามราคาได้นะครับช่างเบียร์ครับ อยู่ที่กาญจนบุรีนะครับผม มีลูกค้า มาจากโคราชยังไปไม่ได้จริงๆนะครับผมต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับผม ครับวันนี้ก็มาส่งงานนะครับ บานเปือย 12 มิลสวยๆนะครับ ที่คลินิกนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอสอบถามได้นะครับผมช่างเบียร์กาญจนบุรี ครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ